สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาประกอบเอาตัวโหดเรียบร้อย สี เราต้องพ่นกันตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ สีมัน ยับลงไปติดกัน นะครับ เราก็วางเดี๋ยวเอาตัวนี้มาลองด้านใน นะมันกดไว้ด้านนี้แล้วกัน รับไว้ด้านนี้ ไม่เป็นไรเนาะ มีตัวกระดาษรอง2ชั้น3ชั้นนะครับ กันกระแทก เราต้องกันอย่างดีนะครับไม่ให้เกิดการกระแทก 2-3 ชั้น นะครับ เราก็เอากระดาษรองอีก ชั้นหนึ่ง ถุงพลาสติกรองแล้วกัน สีมันติดแน่เลย มันติดตรงนี้มันไม่ติด ใช่โอเค ปิด ตรงนี้ พับอยู่ด้านนี้เราต้องไว้อย่างนี้ เราก็ไปสุดทาง นี้ก็ไปสุดทาง นะครับ เราวางของนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวงอชุดหลัง ของไอ้ ตัวเนี้ยตัวชุดโยกนะครับ เราก็ถอดน็อตออกแล้วเราก็ต้องแยกชิ้น เพื่อการประกอบลงให้มันได้เยอะนะครับ ได้พื้นที่เรียกว่าได้พื้นที่ ตอนนี้เราต้องการพื้นที่ เราก็ต้องกันไม่ให้เกิดการกระแทกและสีหลุด สีมันจะหลุดนะครับก็วางไว้แบบนี้ แล้วก็เอาล้อใส่ นี่นะครับ มันจะมีขั้นตอนอยู่ สี สวมเข้าไป เดี๋ยว ค่อยๆใจเย็นๆถ้าใจไม่เย็นสีจะหลุด เอาตัวนี้สวมเข้าไปในนี้ สวมเข้าไปในนี้ตัวนี้ต้องหันด้านนี้ มันจะเข้าไป คล้ายๆกับว่ามันจะพอดีครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ก็สวมเข้าไปในนี้ หาถุงพลาสติกสวมหน่อย กันกระแทกอะ กันกระแทก กระแทก นี่อยู่ฝั่งนี้ มันอยู่ฝั่งนี้ ใส่ได้แล้ว นี่นะครับ ตัวนี้ให้มาชิดนี่ ชิดตรงนี้ มันกระแทก เราหากระดาษกันยันหน่อย กระดาษมีอีกไหม กล่องก่อน กันกระแทกไว้นะครับ เพราะพวกนี้ถ้ากระแทกก่อนจะสีถลอก ถลอกออกไป แล้วก็ตรงนี้ ใส่อันนี้จะเป็นลูกลอกนะครับที่สั่งเพิ่ม ลูกลอกก็สีก็จะกระแทกกัน เราก็ต้องสวมกัน กระแทก เพราะไม่ให้เกิดการกระแทกกระทบกระเทือนกระทั่ง ตัวนี้ เสียบ นี่ก็ขอบนี้ เราต้องกระดาษรองอีกทีหนึ่งกัน กระแทก อยู่เนาะ แล้วก็น็อตนี่น็อตชุดหน้า น็อตข้าง น็อตขันติดแท่นน็อตขันติดไอ ตัวล้อชุดหน้า อย่างดีแล้วก็พันอย่างดีแล้วก็ยัดเข้าไป เรียบร้อยแล้วก็ข้าง ต้อง ล้อมรอบก่อน ตรงนี้เราก็ต้องกันไว้ทุกๆส่วน หนาๆนะครับ โอ้ถ้าไม่หนาเนี่ย มันก็จะกระแทกพังทะลุ นะครับ ก็ต้องกันไว้ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องม้วนเข้า ดูครับ พับเข้าด้านข้าง เราเทปพันไว้ก่อนระดับหนึ่ง มัน ยากที่จะไม่ให้เขาหล่นนะครับหรือกระแทก เราก็ต้องใช้วิธีแบบ นิรภัย ระบบนิรภัยอย่างสูงสุด นี่ครับ ล้อมรอบไว้แล้วเราต้องอัดโฟม ตรงนี้ก็ต้องพับขึ้นมา ได้นะครับ กรีด ปิดมุม เจาะลงลึก ปิดมุมเข้ามุม พอเข้ามุมปิดมุมเสร็จแล้วก็ ครับ รอบไว้ก่อน รอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราปิดข้างบน ปิดด้านบน ตรงนี้มันบาง เอาโฟมดัน บาง ดันโฟมเนี่ย โฟมดันหัว กระดาษดันกลางกันกระแทกกันมันทะลุออกมานะครับ มันดันทะลุออกมาเนี่ยมันจะพุ่ง ทะลุออกมานี่เสร็จเลย กันไม่ให้ทะลุ กันทะลุ เสร็จแล้วเราก็ปิดด้านบน เราก็ใส่ กระดาษ ลายแบบนี้ ด้านนี้ใส่ลงไปด้านนี้ พับเข้าไป เข้าไปนะครับ ก็พับอัดยัดเข้าไปในนี้อัดเข้าไปอัดเข้าไปให้มันลึกๆอัดได้ปุ๊บแล้วก็
ไอ้นี่เอาเปล่า
ปิดดึง ตอนนั้นเครื่องมือ นี่นะครับเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้แล้ว ก็ปิดด้านบนเดี๋ยวล็อกไว้สักระดับหนึ่งก่อน ตกลงเราไม่ใส่ไปสองกล่องนะครับมันเปลืองกระดาษ
แล้วมันยกไหวอยู่
เปลืองกล่อง เราก็ใส่ ก็ประมาณ30กว่าโลนะครับตรงนี้ ก็ต้องทำอะครับไม่งั้นจะทำยังไง นี่คือ ปัญหากระดาษกล่องใหญ่ไม่มี กล่องใหญ่ไม่มีตรงนี้ไปพับตรงนี้ ตรงนู้นได้แล้ว เพราะถ้าเราตีลังเนี่ยมันจะเปลือง แล้วก็มันจะหลวม แล้วก็บางเจ้าบางที่เขาไม่รับ ลัง แล้วก็ช้าด้วยถ้าเป็นตีลังการขนส่งจะช้ามาก แล้วก็พับเข้า มุม ตรงนี้ก็พับเข้ามุม น้อยไปก็ต้องพับให้มันแน่นเข้า ตรงนี้เรา แพ็ค ให้ดูเพราะตอนนี้ไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วเต็มไปหมด ไม่มีอะไรจะถ่าย ไม่ใช่มี video เต็มไปหมดนะครับ คือถ่ายหมดแล้ว มีแต่คนถ่ายเต็มไปหมดตอนนี้เราก็ถ่ายแพ็คของอย่างเดียวแล้วรับประกันการจัดส่งก็ต้องแพ็คให้ ใครจะสั่งของก็ต้องสั่งที่มันแพ็คดีๆแพ็คแน่นๆหนาๆไม่ต้องสนใจว่ามันจะ สวยไม่สวยแต่ว่าขอให้มัน ถึงผู้ใช้โดยที่มันไม่เสียหาย แต่ก็ให้มันดูดีหน่อย นะครับ โอ้หนักมาก อันนี้ก็พับลงล่างไปเลยจะได้ยึด
จะหลบไม่
ด้านล่างไว้ โอ้ย
เฮ้ยมันต้องหากระดาษอีกอัน
จะได้ยึดแน่นๆยึดลึกๆ เคยดูข่าววันหนึ่งนะครับที่เขาไปหาน้องจินนี่อะไรเนี่ย แล้วกู้ภัยเหนื่อยขนาดไหน ฟังเสียงไม่รู้เลย อันนี้ก่อน หนักมาก เทปรุ่นนี้หาซื้อไม่ได้นะครับเป็นเทปรุ่นแช่น้ำ เดี๋ยวเราพันแน่นๆมันก็จะแน่นไปเลย ดึงรอบๆ พยายามทำทรงไว้ให้เป็นสี่เหลี่ยม ตอนนี้เราต้องดึงทรง นะมุมนี้พยายามไม่ตัดเพราะมันจะได้ แข็ง แรง มีกระดาษอีกไหมเนี่ยทำมุม เพิ่มความหนาอีกไม่งั้นมัน ไม่ไหว ถ้ามันบางเกินไปเดี๋ยวตกถ้าตกปุ๊บนี่แหลกเลย ครับ แพ็คตรงนี้ชุดหนึ่ง ก็ตัดแพ็คด้านนี้อีกหน่อย ด้านล่างก็แข็งแรงแล้ว ด้านล่างใส่แค่3ชั้น 3ชั้น
รองเท้า
3ชั้น มันแข็งแรงแล้วแต่นี้ยังไม่แข็ง กล่องมาใส่ได้เรื่อยๆ กล่องมาเพิ่มปริมาตรกล่องทำให้มันแข็งแรงนะครับ
เอากองดีหรือเปล่า
เพิ่มปริมาตรเดี๋ยวแบบนี้ เราเสริมตรงนี้หน่อย
กอง
เสริม ไม่ต้องว่าอะไรกันนะครับเราเสริมกันแบบนี้เลย เสริมกันแบบเห็นๆน่ะ มันไม่มีวิธีอื่นแล้ว เพราะว่ามันจะต้อง กันกระแทกให้ตัวกระดาษกระแทกกันเอง ตรงนี้ก็ครอบตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใส่อย่างนี้ วิธีดันทรงนะครับให้มันเป็นสี่เหลี่ยม ดัน ตัวนี้อยู่ด้านบน จะนานหน่อยเดี๋ยวตัดนิดนึง เสริมดันทรงเข้าไปอีก ให้ด้านในมันแน่น
เดี๋ยวจะเก็บต้องซัก
ใครเขาอยากได้แต่ของแบบเน่าเน่าหรอกไม่มีหรอก
แล้วจะรู้ไหมเนี่ย
นี่ครับแพ็ค ให้มันดีทำให้มันนั่นมันก็ยัดเข้าไปพับทำเป็นมุมกล่อง นะครับ นี่พับไปแล้วนี่มันเยอะเกินไป บางส่วนต้องตัดก็ต้องตัดอันนี้พับเข้า แบบห่อของขวัญเลย เพื่อเอามุม ต้องการมุมแข็งๆแต่กลายเป็นมุมไม่แข็งว่ะ ต้องการมุมกล่อง มุมกล่อง นี้เราถ่ายทำเรื่องว่าด้วยการจัดส่งนะครับมีคนถามว่าส่งของแล้ว ประกันยังไงประกันการจัดส่งยังไง เนี่ยเขาแพ็คอย่างเนี้ย โอ้ ส่งยังไง แพ็คแบบมีตามมีตามเกิด แพ็คแบบเข้าใจ แพ็คแบบไม่เข้าใจชีวิตก็บอกแพ็คแบบเข้าใจชีวิตก็โดนอีกนะครับ แพ็คแบบไม่เข้าใจชีวิต นะตรงนี้3ชั้นเจอตรงนี้ก็ไปอีกก็เป็น4ชั้นเนาะ กันกระแทกกันตกไปก็คือเป็นชิ้นเดียวหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดเลย ผมว่ามันเป็นก้อนเดียวกัน ก็ดึงมุม แพ็คแบบดึงมุม ดึงมุมแล้วอย่ามัดกลาง ตรงนี้ก็เรียนรู้จากประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ไม่ค่อยจะมี ต้องเกินไว้ เพราะว่ามันขาดมาเยอะ ตอนนี้กำลังขาดไม่ค่อยจะมีกล่องแพ็คของ แล้วก็ราคามันสูงแลกกับเทปม้วนหนึ่งไม่ถึง100หรือ100 กว่าบาท แพ็คเสร็จแล้วก็ล้อมรอบ จะอยู่แล้ว ไม่ไปไหนแล้ว ไม่ไปไหนไม่ได้เราเอาไปส่ง พอชนมุมก็ตัด นี้หัวนี้ก็จะมีหลุดแล้ว ตกก็พัง มุมนี้อีกหัวนี้อีกหัวนี้ ตัวนี้ นี้ ไม่เป็นไร แพ็คยัดยัดอัดเข้าไป ทำมุมเสริมมุมอันนี้เสริม กลับไปนู่น ไป ดึงให้แน่นเลยเพราะฉะนั้นของข้างในตอนนี้มันจะโดนดึงซะแน่นไปหมด แน่น เบียดเสียดยัดเยียด ด้านไหนด้านบนด้านไหนด้านล่างมันเนี่ย ชักจะเริ่มไม่รู้นะนี่ด้านบน นี่ด้านล่างแน่นๆ เปลือง ใส่มากเปลือง ไม่โดนน้ำแค่นั้นแหละ ด้านนี้สิ ข้างบนเนาะ ข้างบนตอนนี้ยังไม่ได้ปิด หมดรอบ หมดก็แค่ปิดให้สวยงาม ครับ รัดไว้แบบไม่หลุดก็พอแล้ว เดี๋ยวเสร็จอันนี้ก็ต้องมาต่อไอ้ตัว เครื่อง drip เครื่อง drip อีก drip แคปชั่นนะ เรียกง่ายๆว่าเครื่อง นะ เครื่องผสมไฟกับน้ำเพื่อไปทำให้โลหะ ร้อน เป็นจุลภาค ลองทำอะไรที่แปลกๆไม่เหมือนชาวบ้าน บอกฝรั่งถึงเขาบอกว่าเรา ทำนวัตกรรม เหนือคาด เดา เปล่าเราไม่ได้ทำคนเดียวเรามีทีมงาน นะครับทีมงานกู YouTube ใน YouTube มีข้อมูลให้เยอะแยะนะครับจะก๊อปจะลอกจะว่าอะไรก็ว่ากันตามสภาพ ตามสไตล์ของแต่ละคนเลย ได้หมด ได้หมดถ้ามี พอเนาะ มากแล้วเรื่อง คือถ้าพันคาดไปคาดมาอย่างเงี้ย คนแกะจะลำบากหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกแกะไปเลยนะครับตัดได้เลยข้างในเป็นเหล็ก ไม่มีอะไรหมดม้วนเลย พอเอาเท่าที่หมด ด้านล่างนะครับด้านล่างไหมด้านล่างเพราะว่าตัวนี้เป็นแผ่นให้แผ่นเพจกลม น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าขนาดใหญ่เขาส่งกันกล่องประมาณเมตรคูณ ครึ่งเมตรนะครับ50 คูณ 50 คูณ100เราส่งเหลือแค่ประมาณ ฟุตครึ่งคูณ1ฟุตคูณ8นิ้ว น้ำหนักไม่ต้องพูดถึง30กว่าโล โอ้โห ตึบ ต้องเป็นมนุษย์ผู้ชายนะครับถึงจะยกไหว มนุษย์ผู้หญิงต้องหุ่นบึกๆเนี่ย ครับ แขก ต้องเป็นแบบมนุษย์ป้ายกไหว ใครเคยไปกินกาแฟร้านมนุษย์ป้าบ้างแล้วมั้ง ถ้าไม่เคยกิน มาไม่ถึงใช่ปะ เราต้องโฆษณาให้ป้านะ ถ้าอยากดูร้านมนุษย์ป้าก็คอมเมนต์ไว้นะครับจะได้ไปถ่ายให้ดู ขายอะไรบ้าง โอเคเรียบร้อย ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราก็นำไปส่ง ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้า <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าให้กดแชร์ด้วย เพราะว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรจะเป็นสาระเลย สวัสดี